ครับวันนี้มาเปลี่ยน ปุ่ม แพร ปุ่มเปิดปิดของ ซำซุง เอ ศูนย์ สาม ครับผม เอ ศูนย์ สาม ปุ่มเขาใช้งานไม่ได้ ก็ เปิดเครื่อง คือถ้าเครื่องดับนี่คือจบเลยครับผม เอ ศูนย์ สาม สั่งปุ่มมาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับผม
เอาเลยไปกินเลย
อืมเอา อะไรลูกขนม เอาเลย
เอาอีกเลย มาแล้ว
โอเค
เป๊ะเป๊ะ
กันเป๊ะเลย
แสดงว่ามันใช้อันเดียวกันแต่ว่า
ใช่
A ศูนย์ สาม กับ A ศูนย์ สาม อะไรนะ
ศูนย์ สาม เอส ไม่เหมือนกัน แต่เราจะทำแบบ
เจ้าของร้านคิดว่ามัน
ไม่ไม่ให้เครื่องดับ ไม่ไม่รู้ว่าผมมันจะใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าดับนี้เรียบร้อยเลย ถ้าเกิดผมใช้งานไม่ได้
ตุยแน่
โอ้ยเปิดเครื่องไม่ได้
เดี๋ยวปรับแบบ อ่า ถ้ามันอยู่ได้สักครึ่งชั่วโมงอ่ะสามสิบนาที <laughs>
เป็นกาวสองหน้าบางๆ โอเค ใช้งานได้
ใช้แบบนิ้วจิ้มมาปีหนึ่งแล้ว เจ็บคอไม่พอคันจมูกด้วย
โอเค ใช้งานได้
น้องกลับมาเป็นปกติ เยี่ยมยอด
เรียบร้อย เอ ศูนย์ สาม มีข้อดีฝาหลังมันเป็นล็อกไม่ต้องใช้มันไม่ได้ใช้กาวนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องใช้ความร้อนโอเคเรียบร้อย